เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะแต่ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMN-TH แบบนี้เนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แล้วเราก็เจอเว็บไซต์นี้นะผมก็ให้กดเข้าไปกันได้ครับผมกันในเว็บไซต์เนาะ แล้วพอได้กดเข้ามาแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครกันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครกันไปเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วในหน้าต่างการสมัครเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อก่อนมีกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะกดสมัครไปผมเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วต้องลงชื่อเข้าใช้งานก็กดลงชื่องานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยนะผมเรากดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเนาะ แล้วพอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถจะมาเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงไม่ใช่หัวข้อติดต่อแอดมินนะผมพูดผิดเนาะข้ามหัวข้อแล้วผมก็จะมีหรือว่าจะมียอดเงินส่งด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาทำการส่งตรงด้านนี้กันได้นะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะในส่วนหัวข้อแอดมินที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมไว้สำหรับเราติดต่อปัญหาแอดมินเนาะแต่ผมจะมาพูดทีหลังนะผมก็ตอนนี้เนาะ ครับผมใครที่จะเติมใครที่ทำการนะผมเลยไม่มียอดเงินก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ พอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเนาะเผื่อใครที่จะเติมเงินเพื่อไปใช้การหรือว่ายอดเงินไม่พออะไรเงี้ยก็กดเข้ามาที่เติมเงินกันได้ตรงนี้ผมในช่องทางการเติมเงินเขาก็มีช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยนะผมเป็น6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินก็เลือกกันไปได้เลยหรือว่าใครที่เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็ได้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราก็ได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ แล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการแพลตฟอร์มที่ต้องการทำการกันเนาะแล้วก็เลือกไปเลยนะผมแพลตฟอร์มของ IG เนาะก็เลือกกันไปก่อนเลยแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผมเมื่อกี้เป็นการเพิ่มไม่ใช่ IG นะผมพูดผิดเนาะเราก็เลือกแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับผมแพลตฟอร์มของ TikTok เนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผม เพิ่มยอดวิวของคลิป TikTok เนาะ แล้วผมเพิ่มยอดวิวก็อยู่ตรงนี้เลยเราก็กดกันไปพอเลือกหมวดหมู่กันไปได้แบบนี้ก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมบริการผมก็จะเลือกไปที่แรกเลยแล้วกันก็กดไปเนาะพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการให้เราได้กดกลับมาที่คลิปวิวของ TikTok ของเราแล้วผมก็กลับมาแล้วคัดลอกลิงก์เนาะ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวาง พอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนต้องการจะเพิ่มไปได้เลย แล้วพอได้ใส่เท่านี้แล้วก็จำนวนได้แบบนี้กดสั่งซื้อกันไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตามแบบนี้กันไปได้เลยนะครับผมหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วในระหว่างนี้แล้วอยากจะดูออเดอร์ว่าหลังจากการสั่งซื้อเป็นยังไงก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ครับที่เขาว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะพอได้กดเข้ามาแล้วที่ประวัติการซื้อประวัติการซื้อเขาจะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะเลยออเดอร์แบบนี้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างว่าเราจะทำการไปสักครู่นี้เขาก็มีการแจ้งบอกมาว่าเราดำเนินการนะผมเราก็ลองกันไปก่อนได้เลยถ้าผมจะ คุณต้องใจรอเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้นะผมหรือว่าใครที่กำลังรอเดอร์กันอยู่แล้วในระหว่างนี้แล้วเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะทำการอะไรเป็นการเพิ่มเติมแล้วผมก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้ที่เราบริการเนาะเผื่อใครที่สนใจบริการอะไรเพิ่มเติมด้วยหรือว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่แล้วสนใจบริการหมวดหมู่เนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะผมเพราะหน้าต่างตรงนี้เขาจะเป็นการรวมหมวดหมู่บริการอะไรให้กับท่านได้สามารถที่จะกดเข้ามาคลิกเข้ามาดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็ตามนี้นะครับผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะก็ตามนี้เลยอ่ะแล้วเผื่อใครที่กำลังใช้การกันอยู่แล้วทำงานอะไรกันอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงในการใช้งานเว็บไซต์นะผมทีนี้เราจะมากดดูที่หัวข้อติดต่อแอดมินได้จริงๆนะผมเพียงเรากดกลับมาที่หน้าต่างของเว็บไซต์เมื่อกี้เนาะอ่ะแล้วก็หัวข้อติดต่อแอดมินเมื่อกี้ที่ผมได้กดพลาดไปผมเราก็กดคลิกเข้าไปกันได้เลยเนาะเขาก็ได้ขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหาให้กับเราผม2ช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะแจ้งปัญหาได้ผมตรงนี้เลยเนาะใครเกิดปัญหาอะไรยังไงและสะดวกช่องทางไหนในการแจ้งปัญหาเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยผมใน2ช่องทางแบบนี้เนาะช่องทางไลน์และช่องทางตัวช่วยเหลือใครสะดวกยังไงก็เลือกกันไปได้เลยอ่ะหรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยนะผมสำหรับการใช้งานเนาะใครที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไรรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้ครับไปใช้งานเว็บไซต์เนาะสามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้ครับไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆเลยนะผมเพียงเรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะอ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่กดคลิกเข้ามาที่การแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์นะครับผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ อ่ะหรือว่าใครที่ได้ใช้งานอะไรกันอยู่แล้วในระหว่างนี้ผมแล้วกำลังทำการอะไรกันอยู่ผ่านมือถือแล้วผมตอนนี้ผมมีอะไรจะแนะนำด้วยนะว่าในทางเว็บไซต์ผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยแล้วผมสำหรับใครที่ใช้งานผ่านมือถือผมสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ผมเพื่อได้ไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยผมสำหรับใครที่ใช้งานผ่านมือถือเนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งกันได้เลยอ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาอะไรด้วยนะผมเผื่อผมพูดอะไรผิดพลาดกันไปเนาะใครที่สนใจหัวข้ออะไรก็มาดันได้ผมแล้วเพื่อไม่เสียเวลาเลยเนาะเรากลับมาดูที่ยอดวิวคลิป TikTok เรากันดีกว่าผมตอนนี้ไปมากเนาะก็คลิปนี้เลยนะผมจะเราปั๊มไปแล้วลองดูหน้าจอดูนะครับผม แล้วก็นี่เลยผมหลังจากได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดวิวคลิป TikTok เราได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วถ้าผมก็เพิ่มขึ้นมาจนครบแบบนี้แล้วโหแล้วเหมือนมีการแถมเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยผมตั้ง503เลยเนาะโอ้แล้วก็มากมายแบบนี้เลยผมแล้วขั้นตอนก็ง่ายๆด้วยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำนะผมใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามก็ได้แบบง่ายๆเลยผมกับเว็บไซต์ KMM-TH เนาะผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมสำหรับท่านใดที่สนใจให้กดเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็ให้เข้ามาทำการหรือเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับผม อ่ะก็สรุปก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะก็ตามที่ผมบอกไปผมหากใครเกิดปัญหาก็แจ้งปัญหากับเว็บไซต์ได้เลยเนาะอ่ะและในส่วนวันนี้ก็ไม่เป็นไรมากแล้วจริงๆนะผมก็ต้องฝากเอาไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะถ้าทำอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยผมสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ